หนึ่งที่บางคนแบบว่า ทนไม่ไหวที่จะอยู่ต่อไปบนโลกใบนี้อันผลกระทบจากโควิด สิบเก้า การฆ่าตัวตายก็ยังคงเป็นข่าวกันอยู่ซึ่งวันนี้บรรยากาศหน้าหนึ่ง เอ็กไซต์ ไทยโพสต์นะเป็นภาพของคนที่มีอาชีพขับรถแท็กซี่ตัดสินใจเผาตัวเองตายบนรถนะคะโอ้โห ขนลุกเหมือนกันนะข่าวนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้พื้นที่สน.หนองแขมกรุงเทพค่ะ เมื่อวานนี้ตำรวจสน.หนองแขมกรุงเทพรับแจ้งมีคนจุดไฟเผาตัวเองในรถจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดทองเนียมถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้เขตหนองแขมกรุงเทพนะตำรวจกู้ภัยก็บึ่งไปที่เกิดเหตุนะคะบึ่งไปที่เกิดเหตุ ก็ปรากฏว่าไปถึงก็เจอสภาพรถเนี่ยแหละค่ะกำลังถูกเผาอยู่นะคะ จุดที่เกิดเหตุเป็นลานดินรกร้างเนื้อที่ประมาณสิบไร่อยู่ฝั่งตรงข้ามวัดทองเนียม ซึ่งเป็นเก๋งโตโยต้าวีออสสีดำทะเบียนหกกไก่ขอไข่เจ็ดสามหกเจ็ดกรุงเทพจอดอยู่ในสภาพถูกไฟไหม้ในห้องโดยสารได้รับความเสียหายทั้งหมดเลยค่ะงานนี้ตายหนึ่งศพนะคะคนตายก็คือนายกฤษณพงษ์เพชรดีอายุสี่สิบปี นะคะนายกฤษณพงษ์เพชรดีอายุสี่สิบปีสภาพศพนอนตะแคงซ้ายถูกไฟเผาจนศพดำเป็นตอตะโก และที่วางขาของผู้ตายตำรวจเจอนะคะวางขาผู้ตายเนี่ยเขานั่งทับขวดแก้วเป็นขวดแก้วคล้ายกับขวดเบียร์บรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่หนึ่งขวด แล้วก็เบาะข้างคนขับเจอยาจุดกันยุงวางไว้หลายขดด้วยกันนะคะ รวมกับกองเอกสารที่เป็นกระดาษแล้วก็สมุดบัญชีเงินฝากเอามาเป็นเชื้อเพลิงในการเผาเพื่อกะที่จะเผาตัวเองตายในรถนั่นเอง งานนี้คนเห็นเหตุการณ์บอกว่า เห็นเหตุการณ์บอกว่าเป็นเหตุการณ์ประมาณตอนบ่ายโมงเมื่อวานนี้ประมาณบ่ายโมงนะคะรถคันนี้เลี้ยวเข้าไปจอด ไม่เกินยี่สิบนาทีได้ยินเสียงระเบิดขึ้นหนึ่งครั้งชาวบ้านก็เข้าไปดูพบว่ารถคันนี้ ปิดประตูแล้วก็ปิดกระจกทุกบานแต่มีกลุ่มควันลอยออกมาจากด้านในแล้วก็มีแสงเพลิงเกิดขึ้นแรงอัดอัดจนกระจกแตกแล้วก็ระเบิดขึ้น ก็เลยชาวบ้านก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจนะคะงานนี้เอาน้ำมาดับเพลิงจนสงบแล้วก็เจอคนที่อยู่บนรถไม่ดำเป็นตอตะโกแต่ว่าตรวจสอบแล้วค่ะ ว่าคนตายคือนายกฤษณพงษ์เพชรดีอายุสี่สิบปี แล้วก็ไปตรวจสอบภูมิลำเนาของผู้ตายนะคะ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลของผู้ตายปรากฏว่าพื้นเพเป็นคนศรีสะเกษ มาขับรถแท็กซี่ของสหกรณ์ปทุมวันแท็กซี่ ได้โพสต์ข้อความของตนเองเมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา โดยโพสต์ภาพตนเองกับรถยนต์ส่วนตัวคันที่ระเบิดนี่แหละนะคะ และเขียนว่าสู้โควิดไปด้วยกัน นอกจากนั้นยังถ่ายภาพคู่กับเด็กชายวัยสิบสองขวบคาดว่าเป็นลูกชาย แล้วก็มีข้อความเพื่อนๆมาให้กำลังใจเขาอยู่บ่อยๆครั้ง เข้าใจว่าคงมีปัญหาในชีวิตจนเพื่อนต้องให้กำลังใจบ่อยครั้งใน เฟซบุ๊ก กระทั่งมาฆ่าตัวตายเมื่อวานนี้ด้วยการเอาขวดเนี่ยใส่น้ำมันแล้วก็จุด ยากันยุงไว้กับพวกกระดกกระดาษพอกระดาษมันไหม้เจอขวดน้ำมันมันก็บึ้มขึ้นแล้วก็รถเนี่ยปิดกระจกทุกบานเลยนะคะแรงอัดจึงทำให้เกิดการระเบิดเนี่ยรถคันนี้ก็เกิดไฟลุกไหม้ งานนี้เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ฆ่าตัวตายที่โศกสลดและผู้ฆ่าตัวตายเป็นคนขับรถแท็กซี่ นะคะมาฆ่าตัวตายในรถยนต์ส่วนตัวของตนเองเป็นรถโตโยต้าสีดำ วีออสสีดำ เรื่องนี้ค่ะ มีคนที่รู้จักกับผู้ตายเขาบอกว่า นายกฤษณพงษ์เนี่ยมักบ่นให้ฟังเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้รายได้หาลูกค้าน้อยลง ต้องเอารถส่วนตัว ไปวิ่งงานเป็นเป็นการขับรถแบบแก๊ปแบบเป็นแก๊ปคาร์น่ะไปวิ่งรับลูกค้าเป็นรายได้เสริมแบบส่วนตัวแต่เงินก็ยังไม่พอใช้พอเงินมันน้อยลงรายได้น้อยลงเงินไม่พอใช้ทะเลาะกับเมียเครียดทะเลาะกับเมียทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งนะคะทะเลาะเบาะแว้งกับเมีย ซึ่งก็มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน อายุประมาณสิบสองขวบ ว่ากันว่านายกฤษณพงษ์เนี่ยทะเลาะกับเมียจนไม่พูดจากันนานมากแล้วก็เกิดความเครียด ถึงขนาดเคยคิดฆ่าตัวตายก่อนหน้านี้ด้วยการกระโดดลงน้ำนะฮะแล้วก็วิ่งให้รถมาชนแต่ก็ไม่ตายกระทั่งมาครั้งนี้ค่ะเป็นการฆ่าตัวตายครั้งที่สามด้วยการใช้การ จุดยากันยุงแล้วก็เอาขวดน้ำมันอยู่วางขาของตนเอง นะแล้วก็พอไฟมาเจอน้ำมันก็บึ้มแล้วก็คลอกร่างตนเองเสียชีวิตนะคะเรียกว่าลองฆ่าตัวตายทั้งกระโดดน้ำแบบเย็นอันนี้แบบจุดไฟแบบร้อนนะคะก็เสียชีวิตก็เป็นเหตุการณ์ที่ โศกสลดกันพอสมควรนะคะคุณผู้ฟังขาให้กำลังใจกันนะคะคือถ้าเรายังสุขภาพกายแข็งแรง ขอให้สุขภาพใจเข้มแข็งมันสำคัญตรงนี้สำคัญตรงนี้ถ้าสุขภาพใจเข้มแข็งสุขภาพกายแข็งแรงฝ่าฟันไปเถอะอาชีพนี้มันไม่ได้ลองเปลี่ยนอาชีพลองหาวิธีลองคิดค้น ให้กำลังใจตนเองด้วยการคิดดีคิดบวก ไม่ใช่โลกสวยคิดดีคิดบวกคือคิดในแง่ดีว่าเฮ้ย เรายังไม่ตายเรายังมีลมหายใจเรายังต้องต่อสู้ไปได้เรายังมีลูกเมียเรายังมีกำลังใจเรายังต้องไปต่อได้อีกมันต้องให้กำลังใจกันตรงนี้ ทุกคนให้กำลังใจเขาค่ะแต่ดูท่าทางแล้ว ผู้ที่ฆ่าตัวตายเนี่ยคงซึมเศร้าแล้วก็ภาวะซึมเศร้าคงเกิดมาจากการทะเลาะกับเมียเบาะแว้งกันบ่อยกระทั่งมาเจอช่วงโควิดมันจึงเป็นเหมือนกับฟางเส้นสุดท้ายที่พลิกตนเองกลายเป็นชนวนฆ่าตัวตายเกิดขึ้น นี่คือบาปกรรมของโควิดขวิดไม่เลิกนะคะทำให้คนตกงานทำให้คนฆ่าตัวตายทำให้คนคิดสั้นฮ่าโควิดเมื่อไหร่จะจากเราไปสักทีหนึ่งนะจ๊ะโควิดจ๋า